สวัสดีครับอยู่ช่อง EQ
เลบอน
Family Fun
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
เนี่ยตาช่องเรายังไงคิว
ก็คือเราจะเกริ่นเลยนะครับ ก็คือต้องเกริ่นตลอดอ่ะ
เกินอีกแล้ว
คือคลิปนั้นเนี่ยผมเล่นรูบิกบนเซิร์ฟสเก็ตแล้วก็เล่นเป็นพีระมิดใช่ไหมเลยบอล
พีระมิดนะ
แล้วถ้าทำได้เนี่ยจะได้รูบิคแบรนด์ไทยครับคลิปนี้
คราวเนี้ยพ่อก็ไม่เสียตังค์แน่ต้องเจอนี่รูบิคพีระมิด จัดไป คิว
ครับ
นี่
ยังไม่ใครเดียวคอนเทนต์นี้
ผมไม่เข็ดอยู่แล้วคราวนี้ให้แก้รูบิคพีระมิด บนเซิร์ฟสเก็ต
เอางี้ถ้าได้ขอรูบิคแบรนด์ไทย
รูบิคแบรนด์ไทย My Cube
ฮะ
จัดไปสิครับ
เดี๋ยวทำนี้ก่อนสิ
โอเค
โอ้โห มา
จัดไป พร้อมแล้วไป เฮ้ย ทำไมไม่ตามมา เอ้ย เอ้าเฮ้ยมันเสร็จแล้วเหรอ
แค่นี้เอง
โอ้
วันหลังไปหาคอนเทนต์ยากๆมาหน่อยนะเพื่อนๆก็น่าจะเคยเห็นกันแล้วนะวันนี้เราก็เลยจะมารีวิวนี่ครับ
รูบิก
My Cube นะเพื่อนๆนี่
ใช่แล้วนะ
โอเคครับผมอันนี้คือรูบิคแบรนด์คนไทยเหรอ
ใช่เป็นรูบิก
คนไทยทำเองเหรอเนี่ย
ลูก ใช่ครับเป็นลูกแรกของโลกที่คนไทยทำเองเลยนะ
เฮ้ยเขา
อ๋อเขามีลูกเดียว
ใช่เขามีลูกแรกและลูกเดียว
ไม่ใช่มิ
ไม่ใช่ลูกเดียวดิแบรนด์เดียว
ก็เขาแบรนด์เดียวแต่เขามีขายหลายที่
อ๋อ อ๋อโอเคก็คือเป็นของคนไทยเหรอ
ใช่ครับ
สัญลักษณ์เป็นยังไงเนี่ยดูสิ
นี่
อ๋อนี่เหรอ สัญลักษณ์เหมือนคล้ายๆ
คล้ายๆแกเลยนะ
แต่ก็เท่ไปอีกแบบเนาะโอเคครับ
แล้ว
แต่ไม่ใช่คนไทยต้องเล่นนะคนอังกฤษก็เล่นได้
ไอ้ก็คือเล่นได้ทุกคนแหละ
เล่นได้ทุกเพศทุกวัยนะ
โอเคครับผม
แล้วต้องบอกก่อนเลยนะว่าเขาเนี่ยผลิตมา2รุ่นนะครับก็คือ
อ่า
Marvelous M กับ Marvelous M Pro นะเพื่อนๆรุ่น
ใช่เหรอ
ใช่
เขาพูดเขามั่วไหมบอล
ผมก็ไม่รู้อะ
โหดูกันเมื่อกี้ก็ไม่จำโอ้ก็คือใช่แหละใช่รุ่นที่เราจะมารีวิวเป็นรุ่น Marvelous M นะเพื่อน
เป็นรุ่นเริ่มต้นนะไม่ใช่รุ่นท็อปนะ
ๆดูถุงอย่างสวยแล้วคือถุงแปลกมากเป็นถุงซิปอะเลยบอลแล้วก็เหมือนมีห้อยตรงนี้ได้ด้วยนะครับนี่
มันทำไมใหญ่จังเลยถุง
ไม่อะไร
ถุงผมว่าน่าใส่ได้ถึง 5x5 6x6 เลยมั้งเนี่ย โหนี่ครับตัวลูกห่อมาอย่างดีครับนี่
โอ้ เดี๋ยวนะโอ้โหโคตรใหญ่ครับทุกคนดู
อย่างนี้ไม่ใช่นี่แล้วใส่7x7ก็ได้แบบเนี้ยน่าจะใส่ได้ทุกรุ่นเลยมั้งเนี่ยใหญ่ขนาดนี้
อย่างใหญ่
ใช่ครับก็
ได้ครับได้
โอเคครับก็ให้ถุงมาใหญ่พอสมควรนะไหนพ่อจับดิ
ใช่และถุงก็ค่อนข้างหนาเลยนะ
เฮ้ยถุงดีอยู่นะ ถุงดีถุงดี
ในถุงก็จะแถมมาแค่นี้นะครับมา
โอเคครับ
ก็แกะครับแกะพลาสติก เฮ้ยทุกคนครับอันนี้เป็นผิวเงานะเพื่อนๆเห็นไหม
อ๋อเป็นผิวเงาแบบ UV เหรอ
ใช่ก็คือจะเงาแบบถาวรเลยนะครับผิวเงาเนี่ยมันจะหนึบมือนะเพื่อนๆมันจะหนึบมืออ่ะ
ไหนขอจับหน่อยที่มันหนึบหนึบยัง อ๋อเออจริงด้วย เฮ้ยผิวเงาสวยอะเงาวาร์ปเลยอะ
ใช่
เหมือนพวก UV coated นั่นเลยปะ
ก็เหมือนเลยนะ
เออเงาสวยเลยแหละอ่ะ
ใช่เรามาดูเรื่องเฉดสีกันครับ
ก็
นี่
เฮ้ยสวยอยู่นะ
เฉดสีก็เป็นเฉดสีแนวแบบมองแบบมาตรฐานนะเพื่อนๆเนี่ย มาตรฐานมากก็คือจะเป็นเฉดสีแบบคือมันจะมองแล้วสบายตาแล้วมันสว่างอะค่ะเพื่อน
ดูสัญลักษณ์เขาสิ
ๆนี่สัญลักษณ์
ดูโดดเด่นมากเลยนะ
โดดเด่นมาก
สวยสวยสวย My อ๋อเขียนว่า my cube โอเคสวยมากครับ
ต่อไปเดี๋ยวมาดูเรื่อง cutting corner กับ reverse กันครับ สบายมากครับเพื่อนๆ ดู สบายมากเดี๋ยวเราลอง50องศาดูนะ
โอ้โห
ก็ทำได้อยู่นะ
ว้าว
โอเคครับก็ถือว่า cutting corner ผ่านฉลุยเลยครับส่วน reverse ก็คือ2ตัวนี้ cutting corner กับ reverse ก็คือผ่านนะบอกเลยว่าคือผ่าน 100% แน่นอนคือแบบเนี่ยบิดง่ายมากอะเนี่ย
แต่ว่าในกล้องเนี่ยมันเหมือนสลับกันนะ cutting กับ reverse เพราะว่า
ใช่
EQ ทำทางนั้นไงแต่นี่กล้องอยู่ตรงนี้มันก็เลยเห็นสลับข้างกันนะแต่ว่าทั้งสองอย่างก็ทำได้ดีอยู่แล้ว
อือฮึ ใช่ส่วนเรื่องต่อไปนะครับการปรับครับเพื่อนๆนี่ครับคืออันนี้เนี่ยเราต้องใช้ไขควงปรับนะครับเห็นไหม
โอเคครับ
นี่
อ๋อรุ่นนี้ก็คือใช้ไขควงหมุนได้เลยใช่ไหม
ใช่ครับแต่ถ้าเกิดว่าเป็นรุ่นM Pro นะครับก็คือใช้มือปรับได้เลยแล้วอันนี้ก็ไม่สามารถปรับแรงแม่เหล็กได้นะแต่ว่าก็จะมีแม่เหล็กอยู่ข้างในนะ
อ๋อรุ่นนี้เป็นรุ่นมีแม่เหล็กเหรอ
ใช่
อ๋อแต่ว่าถ้าปรับได้มันจะเห็นแม่เหล็กตรงนี้ที่เป็นที่ปรับ
ใช่ หารุ่นที่ปรับแม่เหล็กได้ก็จะเป็นรุ่น M Pro นะเพื่อนๆโอเคครับส่วนเรื่องต่อไปครับ
โอเคครับ
speed มาดูกัน วิ speed ถือว่า วิ speed ถือว่าทำออกมาได้ค่อนข้างเร็วอะเร็วมาก คือตอนเราใช้ speed นะมันจะใช้แรงน้อยมากครับเพื่อนๆใช้แรงน้อย
อ๋อลื่นไหมหนืดหนืดหรือลื่นลื่น
คือถ้าเกิดว่าเราบิดอย่างเงี้ยมันจะรู้สึกเหมือนใช้แรงเยอะนะเนี่ยแต่ถ้าเกิดว่าเราแบบปึ๊บเริ่มบิดอย่างเงี้ยมันแบบลื่นนะครับแล้วเสียงมันจะแบบแหลมๆอะเดี๋ยวบอลลองดูครับ
แบบนี้มันจะเหมือนใช้แรงเยอะจริงด้วย แต่ตอนเรา มันดูใช้แรงแบบน้อยๆอ่ะแบบเสียงแหลมๆอ่ะ
<laughs> ก็ใช่ไงบอกแล้ว
เสียงแหลมๆเหมือนในคลิปนี่แบง
โอเคครับเมื่อกี้เราก็เห็น speed แล้วนะ speed สำหรับผมนะก็ถือว่าทำออกมาได้ค่อนข้างจะดีเลยนะก็ถือว่า
อืม
เข้ามืออยู่นะเข้ามือโอเคส่วนเรื่องต่อไปก็คือตัวนี้มีแม่เหล็กนะเราก็จะมาดูแรงแม่เหล็กกัน ปึ๊บ
ไม่เล็ก
ปึ๊บ แรงแม่เหล็กก็จะแบบไม่ได้แรงมากนะครับเนี่ยไม่ได้แรงมาก
ประมาณไหนประมาณแกนอะไร
กลางกึ่งเบาครับ
อ๋อประมาณ gan ไหมหรือว่าประมาณมอนสเตอร์โก
ก็ประมาณ Monster Go ครับก็ความแรงของแม่เหล็กโอเค
อันนี้ก็เป็นแค่ความเห็นส่วนตัวของ EQ เลบอนเนาะ
ใช่ครับแต่อาจจะ
เพราะว่าบางคนที่เขาเล่นเก่งเขาอาจจะมีความเห็นต่างกันแต่นี่คือความเห็นของเด็กที่เพิ่งเล่นได้เดือนกว่าๆโอเค
ใช่แต่แรงแม่เหล็กอาจจะเบากว่า Monster Go นิดหน่อยเดี๋ยวเรามาลองทำเลยให้น้องเลบอนแก้นะเพราะว่าเราก็พูดไปหมดแล้วนะว่ามันแบบมีทุกอย่างแล้วก็ถือว่าสำหรับผมนะอันนี้ให้8 เต็ม 10นะแต่ว่าต้องลองแก้ก่อน
แต่ว่าสำหรับรูบิกที่ราคาแค่เนี้ยสำหรับคนที่เพิ่งเริ่มต้นเล่นนี่ถือว่าดีมากไหม
ใช่ก็ถือว่าดีนะราคาเพียงแค่350 บาทนะได้รูบิกดีขนาดนี้เห็นแล้วมีแม่เหล็กเนี่ย
ก็คือ เหมาะเลยสำหรับคนที่เริ่มต้นเล่นหรือว่าคนที่เล่นเก่งแล้วก็เหมาะ
ใช่ครับแต่สำหรับคนที่เล่นเก่งแล้วนะผมว่าถ้าเกิดว่าเป็นรุ่น M Pro น่าจะสุดนะครับ
อ๋อแต่ว่าถ้าเพิ่งเริ่มเล่นรุ่นนี้ก็คือสุดเหมือนกันไหม
ก็สุดเหมือนกันนะครับ
โอเคครับนี่ทำให้น้องเลบอนลองแก้ดูน้องเลบอนแก้เล่นได้2
ใช่
อาทิตย์กว่าแล้วใช่ไหมอาทิตย์ที่3ใช่ไหมลูก
อ่า
ใกล้อาทิตย์
อีกวันเดียวเอง
โอเคครับ เพิ่งเริ่มเล่นใครที่ยังเล่นไม่เป็นก็เป็นกำลังใจให้เพื่อนๆหน่อยคิวเพราะว่าเลบอนยังทำได้เลย
ใครที่ยังเล่นไม่เป็นนะผมก็เป็นกำลังใจให้นะก็คือน้องเลบอนยังทำได้อะเพื่อนๆแล้วเพื่อนๆทุกคนผมมั่นใจว่าเพื่อนๆทุกคนที่ติดตามเราเนี่ยทำได้แน่นอน
ตู้ตู้ครับตู้ตู้
สู้ๆครับ เฮ้ยมือเร็วเนี่ยเฮ้ยมือเร็วมือเร็ว เฮ้ยเฮ้ย นะครับตอนนี้เขาทำคอร์สเสร็จแล้วนะครับกำลังจะมาชั้นหนึ่งก็เสร็จแล้วนะครับตอนนี้เขาทำชั้นสองอยู่ปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บยังไงปึ๊บปึ๊บ เฮ้ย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  ปึ๊บปึ๊บ เฮ้ยมือเร็วขึ้นเยอะเลยนะเนี่ยไม่ได้เห็นเล่นนานชั้นสองเสร็จแล้วครับยังไงเขากำลังทำหน้าสีเหลืองให้เต็มๆแล้วครับเฮ้ยเสร็จ
เฮ้ย
ได้ skip อ่ะ skip OL กับ POL นะเมื่อกี้
พูดมั่วตัวหรือเปล่าพ่อฟังไม่รู้เรื่องเลย
ฮะ
ไอ้เมื่อกี้คือพูดถูกหรือพูดจริงไอ้สคริปต์
จริง
OL อะไรเนี่ย
จริงมัน skip เลยอะแบบน้องทำสีเหลืองเหมือนแบบทำนิดเดียวสีเหลืองก็เต็มแล้วแล้วเต็มก็เสร็จพอดีเลย
อ๋อโอเค อ๋อโอเคครับเมื่อกี้น้องเลบอนที่เล่นมาความรู้สึกเป็นยังไงครับขอแบบความเห็นหน่อยอะ
โคตรดีครับ
สำหรับเด็กที่เพิ่งเล่นแล้วแก้ได้เป็นยังไงลูก
โคตรดีครับโคตรลื่นก็คือจากที่ลองแก้ไปเมื่อกี้ก็ถือว่า ได้ feel การแบบ เล่นว่าแบบ คือมันความเงานี่มันก็ไม่ได้ส่งผลกระทบอะไรนะบางทีอ่ะ
แต่ว่าอันนี้มันจะแบบมันผิวเงามันจะหนึบหนึบมือไง
อ๋อมันทำให้หนึบมือด้วยเหรอ
ก็ดีเลย
ใช่
คือชอบเลยเหรอบอลชอบไหม
ชอบครับ
อ่ะลูกนี้เลบอนให้กี่คะแนนอย่าลืมว่าราคา300กว่าบาทเอง
เฮ้ย
ก็10 10
ให้เต็ม10เลยเหรอ
อุ้ย
เพราะตอนลองแก้มันแบบ เนี้ย
เขาอาจจะเปลี่ยนเป็นเมนก็ได้นะใครจะไปรู้
อาจจะเป็น main cube ของเขา
อ่า
อ่าโอเคครับเลบอนทำให้พี่คิว
โคตรแดง
โอเคพร้อม
อ่ะไป
เฮ้ยอ้าวใช้คอแดงนี้
เราถูก เฉย เลย
ใช้คอร์สผิดอันนะเพื่อนๆ สวยแล้ว
อืม
เดี๋ยวนะอ๋อถูกแล้ว
เอ้ย เอ้ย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 สูตรถนัดด้วยอะ
เสร็จแล้วก็จากที่ลองนะถือว่าค่อนข้างใช้ได้เลยค่อนข้างดีเลยแหละ นี่คือรูบิกแบรนด์คนไทยนะครับก็คือ My Cube นะเพื่อนๆชอบกันหรือเปล่าก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้แล้วอยากให้เรารีวิวรูบิกอะไรอีกก็บอกมาได้นะคือถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดติดตามแล้วก็ต้องขอบคุณเพื่อนๆมากเลยนะที่ช่วยกดติดตามเราถึง1 ล้าน sub แล้วก็วันเสาร์นี้นะวันเสาร์ตุลานี้ที่จะถึงนี้แหละเราเนี่ยจะมีการไลฟ์สดตอนบ่าย3 โมงนะครับก็สามารถไปดูได้นะครับเราจะไลฟ์สดแจกรูบิกนะเพื่อนๆโอเคสำหรับนี้นะคะสวัสดีครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย